ครับแล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่แคมป์ช้างมังกี้สคูลครับเห็นเขาว่าที่นี่ครับเป็นศูนย์ฝึกลิงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับแล้วผมก็อยู่กับดรแมนครับนี่ครับ
ก็เดี๋ยวขอต้อนรับเข้าสู่แคมป์ช้างและก็ Monkey School นะครับแคมป์ช้างช้างที่ใหญ่ที่สุดในเมืองพัทยาและโรงฝึกโรงเรียนฝึกลิงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับก่อนอื่นเราจะพาไปพบกับการแสดงลิงก่อนดีไหม
ลิงเหรอครับดีครับอยากเจอเจอเพื่อนพอดีครับไปหาเพื่อนผมหน่อย
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปเลย อ่า
นี่ครับไปเลยก่อนครับ
ตอนนี้ก็เอาลิงมาให้แขกถ่ายรูปก่อนก่อนที่จะเข้าโชว์
อ๋อ
โอ้โหแจ๋ว เออ
เสียว เอาคืนด้วย อ้าพันหลุนมาก ตื่นเต้นมากครับเพิ่งเคยได้จับครั้งแรกเนี่ยแหละครับ
อืมอ่า เลือก number เบอร์อะไรบ้างแล้วจากนั้นลิงเขาก็จะไปจับ
ครับ ลอง
สับหมายเลขเลย
สับหมายเลข
อ่าสับ
อะไรครับ
ความด้วยความด้วย
ความด้วย
เอาความ
อ๋อ
ตอนนี้รู้ไหมว่าเลขอะไรอยู่ตรงไหนมั้ง
จำไม่ได้
โอเคหมายเลขอะไร
เลขเจ็ดครับ ดู
告诉你，跑五号的也是个女，对了，我刚带你去看荣耀表演。
เฮ้ย เฮ้ย
啊，没错啊，这个号码几号？
จำได้ไง
好，八号来。
จบไปแล้วครับโชว์หนึ่งเดี๋ยวมีโชว์ต่อไปครับไม่รู้โชว์อะไรครับอันนี้โชว์
อ่า เนี่ยตัวต่อไปครับ ช่วยผู้ถูกมัด
ช่วยคนถูกมัด
เออ
อ๋อครับ
อันนี้ก็จะเป็นแขกชาวต่างประเทศนะเป็นไต้หวัน
ครับโชว์โชว์โชว์ไหนโชว์นี้นี่ถือว่ายากป่ะครับ
ก็โชว์ที่ยาก
กว่าจะฝึกได้
เออก็ เอ่อยากที่สุดก็คือคิดเลขฮะ
คิดเลขครับ
เอ่อพวกนี้ก็ยัง พื้นๆอยู่แต่ว่ามันก็ ไม่ไม่ง่ายอ่ะ
ได้ มีโชว์ข้างนอกอีกครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ
นะ
结束，谢谢各位贵宾观赏，谢谢。
ตอนนี้ก็เรามาดูว่าวิธีฝึกฝึกให้ลิงเก็บมะพร้าวนี่ฝึกยังไงสมมติว่ามะพร้าวอยู่ข้างบน นะครับ เขาจะขึ้นไปอย่างนี้ครับจับจับอ๋อเก่ง
โอ้โห
สวัสดีครั
นะ
บต่อไปนี่จะเป็นลิงดำน้ำ
ดำน้ำเหรอครับ
นักประดาน้ำ <laughs> เริ่มเลยจับอ่า อ่าอึ๊บโอ้ เฟิบดำลงไปแล้วดำลงไปแล้วจิบเฟิบขึ้นมาเอ๊บได้ไหมอ้าวหยิบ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 อุ้ยอุ้ยหยิบแล้วเขาคาบมาด้วยคาบมาด้วยโอ้
โอ้โห โอ้โห
โอเค
ครับลิงดำน้ำเก่งกว่าผมอีก ขอลองเล่นกับช้างหน่อยครับเขาบอกจะให้ช้างอุ้มครับช้างกำลังกินครับหิวอยู่เดี๋ยวไม่มีแรงอุ้มผม
ปกติอุ้มเด็กตอนนี้เด็กอุ้มมั่งอะระวังช้างกินหัวไป
จะหล่นไหมเนี่ย
เออ
โดนกินหัวครับ
อ่ะไปเลยครับ
เหมือนเหมือนจะไม่แน่น
แล้วมันจะโยกเยกโยกเยกนะ เนี่ยมันจะสนุกตรงโยกเยกนี่แหละ
ครับ ครับแล้วใครที่มาที่นี่ครับพัทยาครับอย่าลืมมาแวะที่นี่ครับแคมป์ช้างมังกี้สคูลครับ
ครับถ้ามาพัทยานะครับก็ขอเชิญมาเที่ยวแคมป์ช้าง อยู่ใกล้ๆนี้ครับนาจอมเทียนเลยตลาดน้ำสี่ภาคมานิดนึงนะครับประมาณห้าร้อยเมตรเองอยู่ขวามือครับขอบคุณนะครับขอเชิญด้วยถ้ามาพัทยาอย่าลืมแวะมา
ครับที่นี่ครับหลากหลายมากครับแนะนำเลยครับให้มาครับเดี๋ยวไปเที่ยวพัทยาต่อครับ ยังไงไปกันเลยดีกว่าครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
เชิญเลย ครับครับสวัสดีครับ